สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มาแล้วเลขเณรน้อย งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ซึ่งเชื่อว่าหลายคนคงจะมีตัวเลขในใจกันอยู่แล้ว ซึ่งหวยเณรน้อยนั้นได้รับความนิยมอย่างมากจากเหล่าคอหวยและนักเสี่ยงโชค ซึ่งในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ก็ยังคงจัดมาให้แบบเน้นๆ ทั้งเลข 2 ตัวและเลข 3 ตัว โดยสำนักนี้ให้เลขบรรดาคอหวยถูกมาหลายงวดแล้ว หวยเณรน้อย งวดวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 เลข 3 ตัว 384 และ 849 เลข 2 ตัว 84 49 และ 93 ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ